ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ก็จะเป็นการแบ่งปันธรรม ซึ่งธรรมะที่ข้าพระพุทธเจ้านำมาเผยแผ่นี้ เป็นธรรมะ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา สอนสั่ง ข้าพระพุทธเจ้ามา และข้าพระพุทธเจ้าจึงนำมาเผยแผ่ ให้กับญาติบุญทั้งหลาย ให้ได้ฟังกัน ในวันนี้ที่เป็นโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่ง ที่ข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้ขึ้นไปเข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน พระองค์ท่าน เมตตาสอนธรรมะ กับข้าพระพุทธเจ้ามา ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย เจ้าจงหลับตา พิจารณาให้ดีเถิดลูก สรรพสิ่งบนโลกนี้ ไม่เที่ยงแท้ ไม่มีอะไรที่แน่นอน และมั่นคงเลย แม้กระทั่งตัวของลูกเองนั้น ก็ยังเชื่อไม่ได้ ใช่ไหมลูก ลองพิจารณาดูตนเถิด ขนาดตน ยังเชื่อตนไม่ได้เลยลูกเอ๋ย บางที เราคิดว่าสักพักหนึ่งเราจะทำสิ่งนั้น แต่เมื่อถึงเวลานั้นขึ้นมา เราก็ยังไม่ได้ทำ เหมือนที่เราคิด ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาได้ อยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่บนความไม่เที่ยงแท้ แน่นอนอยู่เสมอ ลูกเอ๋ย ความคิดของลูกนั้น ก็ไม่นิ่ง ไม่อยู่ตรงที่เดิม เดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้น เดี๋ยวก็คิดเรื่องนี้ เมื่อวานนี้ ก็เป็นสุขสบายดี วันนี้ ทุกข์ใจอีกแล้ว พรุ่งนี้ ก็กลับสบายใจดี ปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา เช่นนี้อย่างนี้เหมือนกัน ลูกเอ๋ย จงพิจารณาตนเถิดว่า ตนนั้นจะมีอะไรสักสิ่งสักอย่าง ที่เชื่อได้บ้างไหม ร่างกายนี้ ก็ไว้ใจอะไรกับมันไม่ได้เลย มันจะเจ็บจะป่วยเมื่อไหร่ เราก็ไม่เห็นจะควบคุมมันได้ ไม่ให้มันเจ็บมันป่วย เกิดมาแล้ว เจริญเติบโตตามวัยของมัน ถึงรอบถึงเวลา ที่มันจะปรับเปลี่ยนไปในแบบไหน ทิศทางใด มันก็เป็นไปตามนั้น ไม่เห็นว่ามันจะมั่นคง ไม่เห็นว่าเรา จะเอาอะไรจริงจังกับมัน ไม่ได้สักอย่างเลยลูกเอ๋ย เราไม่อยากให้มันเจ็บ ถ้าถึงเวลาที่มันจะต้องเจ็บ มันก็เจ็บ เราไม่อยากให้มันหิว ถึงเวลาที่มันหิวแล้ว มันก็หิว เราไม่อยากให้มันเหนื่อย ถ้าถึงเวลาที่มันจะเหนื่อย มันก็เหนื่อยของมัน เราเอาอะไร แน่นอนกับร่างกายของเราไม่ได้เลย เชื่อถือมันไม่ได้เลยใช่ไหมลูก ร่างกายนี้ บางทีก็ดูเหมือนจะดี บางที ก็ดูเหมือนจะแย่แย่ลงเสียแล้ว เมื่อก่อนนั้น สวยงามผิวพรรณผ่องใส แต่เดี๋ยวนี้ เริ่มแก่ชราลงแล้ว มีแต่ความ ไม่สวยไม่งาม เกิดขึ้นในกายของเรา ลูกเอ๋ย เราเชื่อกับมันได้หรือเปล่าลูก ตัวเรานี้ เชื่อในตัวของเราเอง ได้หรือเปล่าลูก กายนี้ เชื่อถือไม่ได้เลย มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตลอด ตามกาลเวลาของมัน ตามรอบตามเหตุของมัน ที่มันจะเป็นไป กายนี้เชื่อไม่ได้ กายนี้ที่สมมุติว่าเป็นเราเป็นของเรา แท้ที่จริง ก็เชื่อไม่ได้เลย ทีนี้มาดูสิลูก ดูจิตของเรา จิตที่ซ้อนอยู่ในกาย ที่เรียกว่าเราเหมือนกัน จิตดวงนี้ ก็ไม่มีความเที่ยงแท้และแน่นอน ไม่คงสภาวะเดิมเลย บางช่วงก็โกรธมาก มีอะไรนิดๆหน่อยๆก็โกรธละ บางช่วงก็ลุ่มหลงมาก หลงอยู่กับสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้าง จมอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น บางช่วงก็ดีขึ้นมาหน่อย ปรับเปลี่ยนตลอดเวลา วอกแวกไปแกว่งไปแกว่งมา อยู่อย่างนั้น ไม่เห็นว่ามันจะคงที่เลย จิตดวงนี้ เมื่อก่อนเคยได้ไปเกิดเป็นมหาเศรษฐี เคยได้เกิดเป็นกษัตริย์ เคยได้เกิดเป็น ผู้ดี มีเงินทองมากมาย แต่บัดนี้ ก็ยังเกิดมา อยู่ในกายที่ยากจน เมื่อก่อนดวงจิตนี้ เคยได้ครอบครองกายของเทพเทวดานางฟ้า ช่างสวยสดและงดงาม มีความเป็นทิพย์ ที่สุขและสบาย เหนือกว่ามนุษย์หลายเท่าเลย แต่บัดนี้ จิตนี้ก็ยังเปลี่ยนมาอยู่ในกายเนื้อนี้ ลูกเอ๋ย จิตนี้ ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ที่เชื่อถือได้เลย เมื่อกายก็เชื่อถือไม่ได้ เมื่อจิตก็เชื่อถือไม่ได้ ทีนี้เรา ก็ลองพิจารณา ดูตัวของเราให้ดี แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าเรา ที่สมมุติว่าเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นกาย หรือว่าเป็นจิต เขาก็ยังคงต้องเป็นไป ตามเหตุของเขา ตามสิ่งที่เขาจะเป็น แล้วเรานี้ จะยึดมั่นถือมั่น กับสิ่งอื่นทำไมเล่า จิตนี้อยู่ในเรา กายนี้อยู่ในเรา เรายังทำอะไรกับมันไม่ได้เลย แล้วทำไมเราจึงไปฝากความหวัง ฝากความสุข ฝากสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เรามีกำลัง เอาไว้ภายนอก แล้วทำไม เราจึงจะฝาก ความรักเอาไว้กับคนนั้น ความหลงเอาไว้กับคนนี้ ยึดมั่นถือมั่น กับบุคคลผู้อื่น ว่าเธอต้องเป็นอย่างนั้นตามใจฉันนะ เธอต้องเป็นอย่างนี้ตามใจฉันนะ ลูกเอ๋ย เรานั้นมักจะฝากความหวัง ไว้ให้กับบุคคลผู้อื่น สิ่งของภายนอก อยู่ตลอดเลย อยากจะให้สามี อยากจะให้ภรรยาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ตามใจตน อยากจะให้ลูก เป็นอย่างที่ตนหวังเอาไว้ ใช้ความอยากของตนเป็นที่ตั้ง ไปกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆให้เป็นอย่างนั้น พอไม่เป็นอย่างนั้น ไอเรานี้ก็ทุกข์เอาทุกข์เอา จนเรานี้ไม่รู้ว่าจะหายใจ ไม่รู้ว่าจะหายใจยังไงดี แทบจะหยุดหายใจ ทุกข์แล้วทุกข์อีกอยู่อย่างนั้น ไม่จบไม่สิ้น บางคน ก็ฝากความหวัง ฝากไว้กับสิ่งของเข้าของภายนอก ถ้าซื้อรถมาสักคันหนึ่ง ก็ฝากทุกอย่างเอาไว้ที่รถ ซื้อบ้านได้สักหลังหนึ่ง ก็ฝากทุกอย่างเอาไว้กับบ้าน ก็เลยทำให้เรา เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น จงพิจารณาดังนี้เถิดลูกเอ๋ย แม้ตัวของเรานี้ ก็ยังเชื่อถืออะไรไม่ได้ในตัวเราเลย ไม่ว่าจะเป็นกาย หรือว่าเป็นจิต ก็ล้วนแล้วแต่เชื่อถือไม่ได้ บังคับไม่ได้ แล้วทำไมล่ะลูก เราจึงคิดที่จะไป บังคับบุคคลผู้อื่น ให้เป็นดังใจเรา แล้วทำไมล่ะลูก เราจึงคิดที่จะบังคับ สิ่งภายนอก สภาวธรรมภายนอก ให้เป็นไป ตามใจของเรา ลูกเอ๋ย จงมองให้เห็น ความไม่เที่ยงแท้ ในทุกสิ่งเถิดลูก ฝึกฝนจิตของตน ให้รู้จักการปล่อยวาง ฝึกการยึดมั่นถือมั่นในกายตน ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในดวงจิตที่สมมุติว่าเป็นตนเหล่านั้น จงตั้งมั่น ความรู้สึกของตนเอาไว้ ในจุดของความสงบ แล้วถอดถอนตน ออกจากความยึดติดลุ่มหลงต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ให้ได้เถิดลูกเอ๋ย เพื่อชีวิตของลูกนั้น จะได้ไม่ต้องไป ตกเป็นทาส ของสิ่งสมมติใดๆอีก เพื่อลูกนั้น จะได้กลับคืนสู่ความเป็น อิสระ ไม่ต้องถูกเชื้อของ กิเลส ตัณหา ครอบงำเอาไว้ ควบคุมจิตเอาไว้ ให้กลายเป็นทุกข์แล้วทุกข์อีก เมื่อตน ยังไว้ใจตนไม่ได้ จงอย่าไว้ใจกับสิ่งอื่นเลย จงปรับจิตของตน ให้อยู่ในความสงบ ไม่แกว่งตาม สิ่งภายนอก ไม่แกว่งตามสภาวะธรรมสิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปมาเหล่านั้น ให้สงบเถิด แล้วลูกนั้น จะได้ไม่เป็นทุกข์อีกต่อไป พระพุทธองค์ท่าน ได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกับข้าพระพุทธเจ้า มาดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ได้พิจารณาธรรมนี้ ตามที่พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแล้ว จึงนำธรรมนี้ มาเผยแผ่ ให้แก่ญาติบุญทั้งหลาย เพื่อได้ฟัง เช่นเดียวกัน กับข้าพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงสงบ อยู่ในเสียงธรรม จงเกิดปัญญาสว่าง อยู่ใน คำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเกิดความรู้แจ้ง ในจิตของท่านทุกๆดวงเถิด